หมายถึงว่าได้ได้เห็น
อืม
feedback นะครับคอมเมนต์
ยิ้มแก้มแตกเลยนะคะ
ก็ดีใจดีใจมากเลยนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบบละครในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็พักกันแบบเยอะมาก แล้วก็มาเนี้ยแล้วก็มีคนแบบเฮ้ยชื่นชอบตัวละครไอ่ด้วย แล้วก็ชื่นชอบกระหลัดรักอะไรเงี้ยครับพี่กระหลัดก็
อืม
คือตอนแรกก็มีความกังวลแหละว่ามันจะเข้ากันได้ไหมแต่ว่าพอคนดูแล้วคนชอบเนี่ยมันก็เลยอ่าเรียกว่าหายเหนื่อยในการทำงานครับ
จริงๆก็ตอนนั้นก็สองจิตสองใจว่าควรจะอินไหมหรือควรจะมองว่าต่างกันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือตอนแรกคือตอนแรกก็มีความกังวลด้วยแหละครับ
อืม
แต่ว่าตัวผมอะไม่ค่อยกังวลมากเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าแต่พอออกมาแล้วคนชอบมันก็เลยแบบ
อืม
ดีใจ
คือเห็นหลายฉากที่ดูเหมือนจะนอกบทอะ
จริงๆก็นอกเกือบหมดนะครับ ขอโทษครับ จริง
เออยังไงบ้างพี่แอ
อืม
มันก็ไม่ถึงนอก
นก็เติมยังไงบ้าง
ผมว่ามันมันเป็น feel ที่อยากทำให้เรื่องราวมันดูค่อนข้าง real ระหว่างแบบ
อืม
คนที่มีอายุ กับเด็กอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้มันต้องแบบ improvise กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือนอกจากเคมีกับพี่แอนเราหลายคนก็แบบเหมาะเห็นความน่ารักของเจมส์กับน้องพัตเตอร์
อืมแต่ว่าน้องพัตเตอร์ในเรื่องเนี้ยคือน่ารักมากเลยนะ
อืม
พอออกมาแล้วก็คนก็แบบ มีมีแบบไปแปะเสื้อเหมือนกันแบบเพื่อน
อืม
อืม
อนุบาลกันอะไรเงี้ยก็มีความน่ารักในตรงตรงนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม
โอ้ ไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ
อืม
ไปได้เรื่อยๆเหมือนกันในตัวละครไอ
เป็นไงคะเล่นเล่นกับน้องเป็นยังไงบ้าง
น้องเป็นคนที่เก่งมากครับชื่อจริงๆน้องก็ชื่อไฟโซนะครับคือน้องเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เป็นคน หัวไวอ่ะคือรู้แล้วก็แบบเห็นว่าต้องทำอะไรต้องทำอะไรแล้วก็
อืม อืม
ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซนครับน่ารักน่ารัก
อืมกว่ากว่าจะเข้ากับขากันได้นี่ต้องแบบเหมือนแบบต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ
จูน
จูนกันหรือแบบต้องละลายพฤติกรรมกันยังไงคะ
ของผมไม่ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยครับแค่แบบว่าคุยกันแป๊บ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 ก็เล่นกันเรียบร้อย
อืม
อืมหลายๆคนก็จิ้นหนักมาก
เล่นกันเรียบร้อย ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราก็มีแบบท่าทางอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้มันดูดูเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักน่ารัก
กับ อื ม
หลายคนก็เลยตามล่าว่ายังมีเด็กฝึกงานอย่างนี้หลงเหลืออีกไหมคะ
เออทุกคนบอกว่าอยากได้เด็กฝึกงานแบบนี้
รู้สึกไงบ้าง
อ่าอืมน่าจะมีเหลือเยอะอยู่นะครับ ต้องลองไปตามหาดูต้องลองไปตามหาดู
อืม
ต้องลอง
หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ spoil หน่อย
อ่าในกระดาษรักหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วต้องลองดูว่าคือจะจบกันได้ยังไงจะลงเอยได้ยังไงเพราะว่าทั้งหมดที่ผ่านมาที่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 ทุกคนดูอะครับคือมันเหมือนกับว่า อ่าตัวไอเนี่ยไปชอบแค่พี่กระหลัดคนเดียวซึ่งพี่กระหลัดเขาก็ยังมีแบบหน้าที่การงานอะไรที่มันดูแบบ ดูไม่น่าจะเข้ามาหากันได้ต้องลองดูว่าจะมีวิธีไหนที่มันจะแบบตีโค้งเข้ามาหากันได้จนแบบมันสบกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเริ่มไฟกับพี่ดอมแล้วด้วย
อืม
ใช่จริงๆผมก็เริ่มไฟกับแบบพี่ดอมเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย
อืม
อืมอ่ะ photobook อีกค่ะ
อ๋อครับ
ใกล้แล้ว
คุณโบ
ครับผมก็อ่า ผมมี physical album ครับเรียกว่าเป็น physical album นะครับมันจะมีทั้งแบบ photobook ด้วยแล้วก็ ซี ดี ด้วยนะครับคือเป็นต่อมาจากโปรโปรเจกต์ เจมส์จีซีมอของผมเองนี่แหละครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าของที่ระลึกอะไรเงี้ยครับที่จะมอบให้กับแฟนๆด้วยอ่าแล้วก็จะได้นำเงินไปทำบุญร่วมกันด้วย
เห็นว่าแบบ
ค่ะอ่ะใครสนใจยัง ยังไงคะ
ครับ
อืมหมดจบเร็ว
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมก็สามารถอ่า หา หาซื้อกันไปไป
สั่ง pre-order
ไปไปสั่ง pre-order ได้นะครับ ใน Facebook ของผมเองเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขลองไป search ดูหรือว่าดูใน ไอ จี ผมก็ได้ ผมก็แปะลิงก์แบบว่า
อืม
ใน story highlight highlight story ไว้ครับ
มันจะเด็ดขนาดไหนมั้งคะใน
อืม เห็นว่ามีความพิเศษคิดคอนเซปต์อะไรเอง
ในงาน ความพิเศษอะไรขนาดไหน
คืออ่าตัวอย่างตัว photobook เนี่ยมันเป็น look ที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆ
อืม
คือใช้แบบใช้ห้าตากล้องเลย แล้วก็ใช้เสื้อผ้าแบบมากกว่าห้าแบรนด์ด้วยอะไรเงี้ยครับแบบก็ก็มี look ที่
ไม่ใส่เสื้อผ้าก็มี
หลายๆคน อ่าไม่ใส่เสื้อผ้าก็มี
มี
ก็มีใช่ ก็ลองไปดูครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ตั้งใจมาทำมาให้เป็นเป็นเรื่องของการทำบุญจริงๆ
อืม
ถึงล่าสุดเลยค่ะทะเลภูเก็ตหวานมากเลยค่ะ
ครับผม
ภูเก็ตภูเก็ตหรือที่ไหน
อ่าเป็นอันดามันใต้แล้วกันนะครับอันดามันใต้ ไปดำน้ำไปดำน้ำครับ
อ่าเป็นยังไงคะทริปนี้ดูแบบเป็นชาวคณะกันเยอะแยะมากมาย
ก็ จริงๆไปไปแก๊งประมาณนี้ครับ อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
หมายถึงว่าก็ก็ทำงานเสร็จแล้วก็ plan แต่ว่าคือทริปเนี้ยมันมันถูกเลื่อนมาไกลไม่ได้ว่าตอนนั้นมันเริ่มแต่เมื่อไหร่ประมาณประมาณแบบช่วงโควิดแรกๆนะครับใช่แล้วก็
ค่ะ
อืม
มามาเที่ยวกันทริปนี้ครับ
ฟินไหมคะ
มาถึงทะเลไทย
หมายถึงได้ดำน้ำฟินไหม
ได้ได้ได้ไปดำน้ำค่ะ
อ๋อ <laughs> จริงๆ คือคือพอคือพอเปิดโควิดกันมาเนี่ยก็ก็ทำงานแต่ว่าพอพอได้ไปพักบ้างผมว่ามันก็เป็นการแบบชาร์จแบตตัวเองครับ
อืมไปกันหลายคนแต่คนโฟกัสเนาะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ก็โอเคนะครับก็โอเคผมคือคือผมมาผมผมไม่ได้มีแบบปัญหาอะไรขนาดนั้นครับ
อืมอ่ะคนโฟกัสที่รูปที่มีโอบไหล่
แตะอะไร
อ๋อแต่แต่แท้งครับผม ครับ
แพ็กออกซิเจน
แท้งออกซิเจน
เออ
เออเป็นไงบ้างหลายคนโฟกัส
ใช่ครับ อ่า ครับ ก็
แต่นั้น
ก็ตามนั้นครับโฟกัสครับ
เออ
ไม่ไม่กดดันใช่ไหมแบบว่าเหมือน
เหมือนไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเลยพูดถึงรูปนี้
โมเมนต์อย่าง
อ๋อ
เยอะเออ
นี้ไม่ค่อยได้เห็น
เออใช่แต่ว่าจริงๆก็ ก็ไม่ค่อยได้เห็นแหละครับ
อืม
ใช่
ถ้า ถ่ายไว้เยอะไหมคะ
ถ่ายไว้เยอะไหมครับ ก็มีก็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 ถ่ายไว้นะครับก็ถ่ายไว้ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นแต่ว่าก็ก็มีถ่ายไว้ถ่ายไว้
อ่ะจริงรู้สึกที่คนแซวว่าแบบทะเลภูเก็ตหวานคำนี้
อืม
คู่อื่น
คู่อื่น
หวาน
หวานกว่าผมครับ <laughs> ขอโทษทีครับ <laughs> คือคืออย่างของผมอะมันคงไม่ค่อยได้มีประเด็นอะไรหรอกแต่ว่าคือคืออันนี้มันอาจจะไม่ได้แบบ
ไม่เห็นบ่อย
คุ้นชินสักเท่าไหร่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคู่อื่นๆนะคือหวานกว่าผมแน่นอนใช่ครับ
อืม
เหมือนเราจะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่เจมส์แบบว่าเจมส์เป็นคนลงเองมีบ้างไหมคะ
ก็ผมว่า สักหน่อยก็ก็คงจะมีแหละครับ
อืม
คิดว่าคิดว่า
ปีหน้าได้เห็นกัน
เอ้ย เดี๋ยวต้องรอดูจังหวะและโอกาสที่มันแบบ
รอละโอกาส
เออ
ที่มันแบบสมควรเหตุสมผลอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะแต่ตอนนี้ภาพยนตร์ค่ะ
ภาพยนตร์ครับอโยธยามหาละรวยครับผมก็จะเข้าในวันที่สองธันวาคมนี้นะครับผมก็เป็นหนังรักสายมูที่เป็นภาพยนตร์ที่ผมคิดว่า เป็นพีเรียดที่แปลกแหละเป็นพีเรียดที่แปลกเพราะว่าเขาจะเล่าเรื่องในมุมมองของวัยรุ่นความรักในวัยรุ่นในสมัยอยุธยานั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดเข้ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะมี
ค่ะ
รอยยิ้มกลับบ้านมีความน่ารักกลับบ้านแน่นอนครับผม
ขอขอย้อนกลับไปแก๊ง
เจมส์ย้อนนิดนึงค่ะถึง
ครับผมห้าสี่สาม
คนดีนิดนึงเขาบอกเหมือนเขาแซวประมาณว่าเหมือนแก๊งคนดีตอนนี้เหลือแค่พี่เกดที่โสด
แก๊งคนดีเหลือแค่เกรซที่โสดเกรซโสดจริงไหมคะ อยากรู้
ผมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องไปถามพี่เกมครับพี่เกม
เอาอ่ะถ้าแสดงว่าโสดก็ต้องบอกได้ว่าโสด
ก็น่าจะโสดแหละมั้งครับ
โอ้ก็น่าจะโสด
ก็น่าจะ
ในในทริปนี้มีใครไปกับพี่เกดไหมคะ
ไม่มีไม่มีครับ
อ๋อ
เออ
พอดีไม่สนิทกับพี่เกมมากเท่าไหร่นะ
เหมือนเห็นเห็นข่าวที่เขาแซวไหมบอกว่าแบบเป็นคนที่น่าสงสารในแก๊งที่แบบว่า
อืมหลายคนแบบสสงสารเกรซอะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นเขามีคู่หมดอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่ต้องไปสงสารเขาหรอกครับ ใช่
ยังไงอะขยายความหน่อย
ไม่มีไม่มีอะไรก็แซวๆกันเล่นเลยครับเขาก็ ชอบอยู่ในสถานะพี่ชายที่แสนดีของเขาไป
อ๋อ
หมายถึงว่ากับน้องๆกับอย่างผมอย่างอะไรเงี้ย
อ๋
เออ
อุ้ยขอโทษครับช่องสาม
อ อ่ายืนยันนะว่ายังโสดอยู่
ใช่ผมว่าผมว่าก็ยังโสดแหละแต่ว่าต้องไปถามเจ้าตัวเองแหละครับหมายถึงว่ายืนยันคำตอบกันนะครับ